ถ้าคุณคือคนที่เคยผ่านความสัมพันธ์ที่ทำร้ายหัวใจ ถูกหลอกถูกหักหลัง หรือรู้สึกว่าตัวเองถูกเอาเปรียบอย่างไม่ยุติธรรม ข้อความนี้อาจจะเป็น message ที่จักรวาลตั้งใจจะส่งถึงคุณในเวลานี้ค่ะ พลังงานตอนนี้กำลังบอกว่าข้างในของคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว แม้บางวันคุณอาจจะยังรู้สึกเจ็บ ยังมีภาพความทรงจำเก่าๆที่ย้อนกลับมา แต่เชื่อเถอะค่ะความเจ็บปวดนั้นกำลังค่อยๆเบาบางลง มันจะไม่เจ็บเท่าเดิมอีกแล้ว จุดที่เคยเหมือนมีดแทงใจที่เคยทำให้คุณแทบล้มทั้งยืน มันได้ผ่านไปแล้ว ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในระยะของการเปลี่ยนผ่านจากความเจ็บปวดไปสู่การเยียวยา ถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าทุกวันคุณกำลังขยับเข้าใกล้ความสงบภายในทีละนิด ความรักครั้งต่อไปของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีก เพราะว่าคุณได้เรียนรู้ว่าความไว้ใจไม่ควรถูกมอบให้ใครง่ายๆอีกต่อไป คุณจะใช้เวลาพิสูจน์ใจคนหนึ่งให้นานขึ้น และจะไม่ยอมให้ความเหงามาทำให้คุณลดคุณค่าหัวใจตัวเองอีก ครั้งต่อไปคุณจะเลือกด้วยสติไม่ใช่แค่อารมณ์ คุณจะมองเห็นความจริงมากกว่าความฝัน และจะรู้ว่าความรักที่แท้จริงจะต้องไม่มาพร้อมกับความเจ็บซ้ำๆ ความทรมานในอดีตที่คุณเคยเกลียดนัก มันไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายคุณนะคะ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อหล่อหลอมให้คุณตื่นรู้ ให้คุณมีปัญญามากพอที่จะรักอย่างเข้าใจและรักอย่างมีขอบเขต คุณกำลังเปลี่ยนผ่านจากผู้ถูกทำร้ายไปสู่ผู้เยียวยา แล้ววันหนึ่งเมื่อคุณมองย้อนกลับไป คุณจะรู้ว่าความเจ็บปวดในวันนั้น ได้กลายเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่พาคุณกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง